ถึงกัมพูชา อดีตทาสแห่งสยาม เราในฐานะอนุชนแห่งสยามเข้าใจได้ ถึงความรู้สึกที่เก็บกดอยู่ในใจของพวกเจ้า จากการที่ประเทศของพวกเจ้า ได้เคยตกเป็นทาสสยามมายาวนานกว่า100 ปีทำให้รู้สึกมีความอับอาย ฝังรากลึกอยู่ในใจของพวกเจ้า ยังไม่อาจลืมเลือนได้ จึงทำให้พวกเจ้ามีความรู้สึกที่อยากจะแสดงออกให้เหนือกว่าสยามอยู่ตลอดเวลาเพื่อลบปมด้อยความเป็นทาสสยามให้ออกไปจากใจตนเอง ดังที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ และดินแดนของสยามที่สืบทอดมาเป็นประเทศไทยในทุกวันนี้ พวกเจ้าก็จะกล่าวอ้างว่า เคยเป็นของเขมรพวกตนมาก่อน แต่ถูกสยามแย่งชิงไป โดยหลอกตนเอง เพื่อให้รู้สึกว่าพวกตนมีภูมิปัญญาวัฒนธรรม ที่เหนือกว่าสยามมานานนับแต่อดีต แต่ถูกสยามช่วงชิงขโมยไป ซึ่งเราจะขอบอกกับพวกเจ้าว่า ยิ่งพวกเจ้าและผู้นำของพวกเจ้า พยายามที่จะเบี่ยงเบนความจริง ยิ่งมากเท่าใด พวกเจ้าก็จะยิ่งตกอยู่ในโลกของความลวง หลงลืมตน ยโสโอหัง ลำพองในตน ติดกับดักปมด้อยของตนเอง ยิ่งมากขึ้นในที่สุด ล่าสุดทำโอหังที่ปราสาทตาเมือนธม พยายามอ้างสิทธิ์ว่าเคยเป็นดินแดนของพวกตนมาก่อน ซึ่งไร้หลักฐาน แต่สิ่งปรากฏหลักฐานคือประเทศกัมพูชา ของพวกเจ้าเป็นดินแดนที่เคยตกเป็นประเทศราชของสยามมาก่อน ชาวโลกรู้ แต่พวกเจ้าไม่รับรู้ รวมถึงปราสาทนครวัด ก็บ่งชัดว่าเป็นของสยาม ซึ่งฝรั่งเศสเจ้านายของพวกเจ้าเอง เป็นผู้บ่งชี้ โดยสร้างปราสาทจำลองไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ของฝรั่งเศสเอง ระบุชัดว่าเป็นของสยาม ซึ่งตอนที่พวกจักรวรรดินิยมเข้ามามีอำนาจ พวกเจ้าซึ่งมีสันดานทาสจึงมองอนาคตตน โดยหาผู้มีอำนาจคุ้มกลาหัวตนที่ดีกว่า จึงไม่แปลกที่พวกเจ้าจะตีจากสยามไปสยบเป็นทาสฝรั่งเศส และใช้นิสัยแบบฝรั่งเศส มาโอหังกับสยาม พยายามล้ำแดนไทยสร้างปัญหาให้เกิดเพื่อหมายยึดครอง อย่างฝรั่งเศสเคยทำโดยอ้างว่าเป็นเขตแดนที่สยาม ยอมรับในอธิปไตยของฝรั่งเศส ตนจึงถือสิทธิ์เข้ายึดครอง โดยไม่สนหลักกฎหมายสากลว่าเป็นเช่นใด แต่ไม่มีปัญญาต่อกรจึงสร้างเหตุให้เกิดหวังร้องเรียน ขึ้นศาลโลกอ้างว่าเคยเป็นของฝรั่งเศสมิใช่ของสยาม จึงควรเป็นของตนที่เคยเป็นทาสฝรั่งเศสมาก่อน ซึ่งโดยสันดานทาสจึงไม่เข้าใจความหมายของการมีอธิปไตยแห่งตน โดยเมื่อประเทศตนมีเอกราชอธิปไตยแห่งตนโดยสมบูรณ์ ย่อมไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของฝรั่งเศส จึงไม่อาจสืบสิทธิประโยชน์ใดๆของฝรั่งเศส ซึ่งการเจรจาเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา จึงเป็นด้วยฐานะประเทศเอกราชที่ต่างมีอธิปไตยแห่งตน ไม่เกี่ยวข้องกับพันธะ อำนาจอธิปไตยของฝรั่งเศสแต่อย่างใดมิเช่นนั้น ดินแดนของประเทศที่เคยมีพันธะ ตกเป็นประเทศราชของฝรั่งเศสมาก่อนอย่างลาวและเวียดนาม ย่อมต้องตกเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาพวกเจ้าด้วย กระนั้นหรือ